ตัวละครนะครับที่ถือว่าเป็นตัวเปิดเรื่องและเป็นจุดมุ่งหมายของริมุรุ เธอนั้นนะครับได้ถูกอัญเชิญมายังต่างโลก รวมไปถึงได้พบเจอกับเรื่องราวร้ายๆมากมายกันเลยล่ะครับ แต่ถึงแบบนั้นเองเนี่ยตัวของเธอนั้นก็กลับเข้มแข็งและผ่านมันไปได้ทั้งหมด หญิงสาวนะครับที่มีกิริยามารยาทที่ดีเยี่ยม เป็นตัวละครนะครับที่ริมุรุเรียกว่าเป็นเนื้อคู่ของเขากันเลยทีเดียวล่ะครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของหญิงสาวผู้ได้ฉายาว่าเป็นผู้กล้า และผู้พิชิตเปลวไฟ อย่างตัวของชิซุเอะอิซาวะกันครับ ชิซุเอะอิซาวะนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญมากๆในเรื่องของสลามในช่วงแรกกันเลยทีเดียวนะครับเธอนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารักและดูจะเหมาะสมกับการเป็นนางเอกของเรื่องมากที่สุดกันเลยทีเดียวล่ะครับตามความคิดของเรานะซึ่งก่อนที่เรานั้นจะไปดูเรื่องราวของเธอกันนั้นเราก็ต้องขอเตือนมาอย่างเคยแหละครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้มีการเปิดเผยสาระสำคัญจากในอนิเมะและมังงะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีนะครับก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยสาระสำคัญนะส่วนนี้ก็กรุณาข้ามคลิปกันไปก่อนได้เลยครับและการเล่าณจุดนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าเหตุการณ์คร่าวๆนะครับที่ตัวของชิซุเอะนั่นเองครับได้เข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะดังนั้นเนี่ยหลายๆตัวละครนะครับจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดนะเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ซึ่งก็แน่นอนแหละครับก่อนอื่นที่เรานั้นจะไปดูเรื่องราวของชิซุเอะกันนั้นเราจะต้องมาดูประวัติของชิซุเอะอิซาวะกันก่อนครับชิซุเอะอิซาวะนั่นเองครับเป็นมนุษย์เพศหญิงนะครับที่ไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลส่วนสูงและน้ำหนักออกมาให้เราได้รับรู้ครับเรื่องราวในอดีตของชิซุเอะนั้นได้ปรากฏออกมาให้เราเห็นในอนิเมะเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นโดยย้อนกลับไปนะครับในตอนที่เธอนั้นยังเป็นเด็กชิซุเอะนั้นเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่นครับเธอนั้นอาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังแค่2คนเท่านั้นโดยที่ไม่มีญาติคนอื่นๆเลยในช่วงที่เธอนั้นนะครับอายุได้ราวๆ 4-5 ขวบนั้นบ้านเมืองก็ได้เกิดสงครามขึ้นและเมืองที่เธออาศัยอยู่นั้นนะครับก็ได้ถูกเครื่องบินของข้าศึกเนี่ยทิ้งระเบิดลงมาอย่างไม่ลดละกันเลยล่ะครับทำให้ตัวของเธอนั้นจำเป็นจะต้องวิ่งหนีตายพร้อมกับแม่ของเธออย่างยากลำบากกันสุดๆท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม่ของเธอก็ได้ถูกไฟเผาจนตายและในขณะนั้นนั่นเองครับชิซุเอะนั้นก็ได้ถูกเปลวไฟปริศนาโอบล้อมตัวของเธอเอาไว้จนร่างของเธอนั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยล่ะครับเมื่อตัวของชิซุเอะนั้นได้ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เธอนั้นนะครับได้ไปโผล่ที่ต่างโลกนะครับโดยการอัญเชิญของจอมมารเลออนครอมเวลครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเลออนพยายามที่จะตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักผ่านการอัญเชิญนั่นเองครับแต่คนที่อัญเชิญมานั้นกลับเป็นชิซุเอะตัวของเลออนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอครับพร้อมกับการที่จะปล่อยให้เธอนั้นตายไปเพราะตอนนั้นเนี่ยเนื้อตัวของชิซุเอะนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลนะครับที่เกิดจากไฟไหม้ชิซุเอะนั้นนะครับได้ทำการร้องขอความช่วยเหลือจากเลออนครับจนตัวของเลออนนั้นนะครับจะต้องตอบรับคำร้องขอของเธอเพราะเขาเห็นว่าเธอนั้นเป็นคนพิเศษที่สามารถทนต่อความร้อนของไฟได้เลออนนะครับได้ทำการอัญเชิญอีฟรีตนะครับให้เข้าไปสิงอยู่ในร่างของชิซุเอะเพื่อให้เธอนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปครับเมื่ออีฟรีตได้ทำการเข้าไปสิงในร่างของชิซุเอะสำเร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีปีศาจตนหนึ่งนะครับปรากฏตัวออกมาท้าทายเลออนเลออนนั้นจึงสั่งให้อีฟรีตนะครับที่สิงอยู่ในตัวของชิซุเอะนั้นจัดการกับปีศาจที่เข้ามาท้าทายครับซึ่งการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นของอีฟรีตก็สามารถจัดการนะครับกับปีศาจตนนั้นไปได้อย่างง่ายดายด้วยเปลวไฟที่มีความร้อนสูง เลออนนะครับได้บอกไปว่าต่อจากนี้นะครับเขานั้นจะเรียกชิซุเอะว่าชิสุพร้อมกับการให้ชิสุนั้นคอยรับใช้เลออนอยู่ที่ปราสาทครับครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของชิสุนะครับก็ได้ไปเจอเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งในป่าที่ชื่อว่าปิริโนะครับและน้องหมาตัวหนึ่งที่พลัดหลงมานะชิซุเอะนะครับและปิริโนะนั้นได้ทำการช่วยเหลือกันในการเลี้ยงดูหมาน้อยตัวนั้นโดยที่ชิซุเอะนะครับได้ทำการตั้งชื่อกับน้องหมาตัวนั้นว่าปิสุจนมันนั่นเองนะครับได้วิวัฒนาการขึ้นมาเล็กน้อยทั้งคู่นั่นเองนะครับได้เริ่มสนิทกันและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆปิริโนะนั้นอยากจะพาปิสุนั้นไปที่ปราสาทของเลออนด้วยครับแม้ว่าตัวของชิสุนั้นจะห้ามไปแล้วแต่ตัวของเธอก็ไม่ฟังครับเมื่อเจ้าหมาปิสุนั้นนะครับได้เจอกับจอมมารเลออนแล้วมันก็ได้เกิดอาการก้าวร้าวอย่างรุนแรงพร้อมกับการที่มันนั้นนะครับได้ขู่ใส่จอมมารเลออนอีกด้วยอีฟรีตนะครับที่อยู่ในร่างของชิสุนั้นคิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นเป็นภัยกับจอมมารเลออนครับมันจึงทำการเข้าควบคุมร่างของชิสุพร้อมกับการได้ทำการเผาปิริโนะนะครับรวมไปถึงน้องหมาตัวนั้นจนตายไปอย่างน่าเศร้าชิสุนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารู้สึกผิดและเสียใจเป็นอย่างมากนะเธอนั้นโทษตัวเองนะครับที่เป็นคนที่ทำให้ปิริโนะนะครับต้องตายอีกทั้งมันนั้นก็ยังทำให้เราเห็นได้เลยล่ะครับว่าตัวของชิสุนั้นนะครับไม่สามารถควบคุมพลังของอีฟรีตนะครับที่อยู่ในตัวของเธอได้เธอนั้นจึงไม่อยากจะมีเพื่อนและไม่อยากจะเข้าใกล้ใครอีกต่อไปนะครับจากเงื่อนไขการที่เธอนั้นนะครับไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยชิสุนะครับก็ได้โตขึ้นตัวของเธอนั้นก็ยังคงคอยรับใช้จอมมารเลออนและทำตามคำสั่งของเขาอยู่ตลอดมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ปราสาทของจอมมารเลออนนั้นได้มีผู้กล้าเข้ามาบุกรุกจอมมารเลออนเนี่ยได้หนีไปพร้อมกับการสั่งให้ชิสุนั้นคอยปกป้องทางหนีให้กับเขาชิสุนั้นได้เจอกับผู้กล้าคนหนึ่งครับและทั้งคู่จึงได้ทำการต่อสู้กันเพียงแค่การประดาบกันเล็กน้อยเท่านั้นครับชิสุก็รู้เลยล่ะครับว่าเธอนั้นไม่สามารถเอาชนะผู้กล้าคนนี้ได้เนื่องจากผู้กล้าคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆครับในตอนที่ชิสุนั้นกำลังจะถูกฆ่าเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของเธอทั้งหมดตั้งแต่ต้นให้กับผู้กล้าคนนั้นฟังและผู้กล้าคนนั้นนะครับก็ได้ทำการโอบกอดเธอเอาไว้จากการที่เธอนั้นได้เจอแต่เรื่องร้ายๆมาครับผู้กล้าคนนั้นเนี่ยได้ทำการมอบหน้ากากให้กับเธอและมันนั่นเองนะครับก็เป็นหน้ากากที่เพิ่มการต้านทานเวทและระงับพลังวิญญาณของอีฟรีตไว้ครับพร้อมกันนั้นเองครับชิสุเนี่ยจึงได้ทำการเดินทางไปพร้อมกับผู้กล้าคนดังกล่าวผู้กล้าคนนั้นเนี่ยได้ทำการสอนวิธีการต่อสู้มากมายให้กับเธอไม่ว่าจะเป็นการใช้เวทมนต์นะครับหรือแบ่งปันรวมไปถึงสอนเกี่ยวกับเรื่องราวของโลกใบนี้นั่นจึงทำให้ตัวของชิสุนะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากจากนั้นเองครับชิสุเนี่ยก็ได้ใช้พลังของเธอนะครับในการช่วยเหลือผู้อื่นจนใครๆนั้นเนี่ยก็ต่างเรียกเธอว่าผู้พิชิตเปลวเพลิงครับการที่ชิสุนั้นได้เดินทางไปพร้อมกับผู้กล้าคนนั้นนั่นเองครับมันก็ทำให้เธอนั้นมีความสุขและพอใจกับชีวิตของตัวเองในขณะนั้นนะแต่แล้ววันหนึ่งครับจู่ๆเนี่ยผู้กล้าคนนั้นเนี่ยก็ได้ทิ้งเธอไปโดยที่ไม่ได้บอกสาเหตุหรือเหตุผลอะไรเลยครับมันจึงทำให้ตัวของชิสุนั้นเศร้าเป็นอย่างมากถึงแบบนั้นเองครับเธอก็ยังคงตั้งปณิธานที่จะปกป้องผู้คนนะครับรวมไปถึงให้การช่วยเหลือผู้คนโดยการต่อสู้กับ monster มากมายจนเวลานั้นได้ล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปีเธอนั้นเองก็ได้ถูกเรียกว่าผู้กล้าในตำนานผู้พิชิตเปลวเพลิงชิสุครับครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของชิสุนะครับก็เคยเดินทางไปยังอาณาจักรฟลันวูดนะครับเพราะว่าอาณาจักรนั้นเนี่ยได้ทำการเรียกรวมตัวเหล่าผู้กล้ามามากมายนะครับเพื่อทำการจัดการกับปีศาจที่แข็งแกร่งตนหนึ่งซึ่งปีศาจตนนั้นเนี่ยก็คือตัวของดิอาโบนั่นเองครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ปกครองอาณาจักรนะครับก็ได้กลับกลายเป็นปีศาจซะเองดิอาโบนั่นเองครับจึงทำการช่วยเหลือชิสุนะครับในการจัดการกับปีศาจตนนั้นอีกด้วย หลังจากนั้นนะครับชิสุนั้นก็ได้เริ่มมีปัญหาในการควบคุมพลังของอีฟริตอีกครั้งหนึ่งตัวของเธอนั่นเองนะครับกลัวว่าตัวเองนั้นจะทำร้ายคนที่ตัวเองนั้นห่วงใยตัวของชิสุนะครับจึงได้ทำการวางมือจากการเป็นผู้กล้าและผันตัวมาเป็นอาจารย์สอนการต่อสู้แทนครับเธอนั้นเนี่ยได้ทำการเดินทางไปยังอาณาจักรอินเกรเซียครับและได้ทำการสอนเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกจนเธอนั้นเองครับได้ผูกพันกับเด็กๆเหล่านั้นเป็นอย่างมากมีลูกศิษย์ของชิสุคนหนึ่งนะครับได้เติบโตขึ้นและกลายเป็น Grandmaster กันเลยทีเดียวเด็กคนนั้นก็คือตัวของยูกินั่นเองครับเมื่อเธอนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีอะไรจะสอนแล้วบวกกับการที่เธอนั้นได้สัมผัสว่าตัวเองนั้นจะอยู่ได้อีกไม่นานนั่นเองครับเธอจึงได้ทำการถอนตัวจากหน้าที่นั้นและเธอก็ได้มีเป้าหมายใหม่นั่นก็คือตามหาคนที่อัญเชิญเธอมาในโลกแห่งนี้นั่นก็คือจอมมารเลออนครับเธอเนี่ยได้มาเจอกับนักผจญภัยที่เป็นพวกของเอเลนและชิสุนั้นก็ได้เดินทางไปผจญภัยนะครับที่ป่าจูราพร้อมกับพวกของเอเลนในทันทีครับแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในอดีตของชิสุที่ได้ทำการปรากฏออกมาและเรานั้นได้ทำการรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆอาจจะมีการข้ามตอนนู้นข้ามตอนนี้ไปบ้างนะครับแต่เราก็พยายามจับเรียงไทม์ไลน์กันให้เข้าใจง่ายได้มากที่สุดครับส่วนเนื้อหาในนิยายนั้นนะครับก็ได้มีการปรากฏเรื่องราวของเธอมามากมายเช่นกันนะแต่เรานั้นเองเนี่ยก็ยังจะไม่ขอเอามาพูดถึงในคลิปนี้ครับ
結構頑張ったんだ。
เอาละครับต่อมาเนี่ยเราจะมาดูบทบาทของชิสุในอนิเมะกันบ้างครับตัวของชิสุเอะหรือชิสุนั่นเองนะครับถ้าเกิดผมเรียกทั้งสองชื่อเนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจนะว่าเป็นคนเดียวกันตัวของเธอนั่นเองครับได้ปรากฏตัวออกมาในป่าจูราโดยที่พวกของเธอนั้นกำลังจะถูก monster นะครับที่เป็นมดขนาดใหญ่สีแดงวิ่งไล่อยู่ชิสุเอะนั้นจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับมดพวกนั้นด้วยตัวคนเดียวนะครับจนสามารถจัดการได้ทั้งหมดแต่ก็เหลือมดอยู่ตัวหนึ่งครับที่ได้เข้ามาโจมตีเธอตอนที่เธอเผลอมันจึงทำให้เธอนั้นตกอยู่ในอันตรายครับแต่ในตอนนั้นเองครับริมุรุก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นออกมาเพื่อช่วยเหลือเธอแบบพระเอกขี่ม้าขาวกันเลยทีเดียวอะนะเมื่อริมุรุนะครับได้เจอกับชิสุครั้งแรกเขาก็สัมผัสได้เลยแหละครับว่าตัวของชิสุเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเขาชัดๆหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของชิสุนะครับก็ได้มาพักในหมู่บ้านของริมุรุโดยที่เธอและเพื่อนๆนะครับได้ทำการกินหมูย่างที่อร่อยสุดๆที่ริมุรุนั้นเตรียมไว้ให้แหมเจอสาวครั้งแรกก็จะต้องเตรียมอาหารถูกปากถูกคอไว้ให้หน่อยสิครับชิสุนั่นเองครับแสดงกริยานะครับที่ค่อนข้างเงียบขรึมนะรวมไปถึง character ของเธอเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยครับแต่เธอนั้นเนี่ยก็ได้แนะนำตัวให้กับริมุรุได้รู้จักและจากการที่ริมุรุสังเกตท่าทีของเธอแล้วนะครับก็ทำให้เขานะคาดเดาได้เลยแหละครับว่าชิสุนั้นน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นครับเมื่อตกเย็นแล้วเนี่ยริมุรุนะครับจึงได้ทำการเข้าไปพูดคุยกับชิสุพวกเขานั้นนะครับได้พูดคุยกันจนรู้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะอีกทั้งตัวของริมุรุก็ยังเปิดความทรงจำของตัวเองนะครับให้กับชิสุได้เห็นอีกด้วยมันจึงทำให้เธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับและเธอนั้นเองก็คิดถึงแม่ของเธอที่เสียไปและอยากจะให้แม่ของเธอนั้นได้เห็นทิวทัศน์ที่เธอได้เห็นเหมือนกันครับทั้งคู่นั่นเองนะครับได้พูดคุยกันอย่างถูกคอจนเธอนั้นเองเนี่ยก็ได้บอกกับริมุรุว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกอีกด้วยแต่ทันใดนั้นเองครับตัวของเธอนั้นเนี่ยกำลังพูดจบนะก็ดันมีอาการแปลกๆครับที่จู่ๆเนี่ยดันเจ็บปวดที่บริเวณหน้าอกขึ้นมาซึ่งมันนั้นก็เป็นการที่เธอนั้นนะครับควบคุมพลังของอีฟริตไว้ค่อนข้างยากลำบากแล้วนั่นเองมันจึงส่งผลออกมาทางด้านร่างกายอย่างชัดเจนครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเธอนะครับก็ได้ทำการนอนหลับและได้ฝันถึงเรื่องราวในอดีตที่แสนเลวร้ายของเธอ จนทำให้เธอนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับอีกทั้งพลังของอีฟรีตนั้นเนี่ยก็ได้ทำการรั่วไหลนะครับจนเธอนั้นหวาดระแวงเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยจะเผลอฆ่าคนรอบข้างจนตายไปอีกจากนั้นแล้วนะครับเธอจึงได้บอกกับริมุรุว่าเธอนั้นจะไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เพราะว่าเธอนั้นนะครับต้องตามหาจอมมารเลออนแต่ในระหว่างที่เธอนั้นกำลังจะบอกลาทุกคนเพื่อออกจากหมู่บ้านนั่นเองครับจู่ๆหน้ากากของเธอนั้นก็ได้แตกออกเพราะควบคุมเจตจำนงของอีฟรีตไว้ไม่ไหวในตอนนั้นนั่นเองนะครับมันก็ทำให้ตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วชิสุนั้นมีชื่อเต็มก็คือชิสุเอะอิซาวะที่เป็นผู้กล้าจากกิลนะครับซึ่งเธอนั้นเคยใช้ชื่อว่าผู้พิชิตแห่งเปลวเพลิงนั่นเองครับชิสุเอะนั้นที่ผ่านมาเธอนั้นไม่ยอมรับเอาอีฟรีตเข้าไปเพราะเธอนั้นนะครับต่อต้านที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์มารครับทำให้พลังของอีฟรีตนั้นได้ต่อต้านแล้วก็ระเบิดออกมานะหลังจากนั้นนะครับอีฟรีตก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างเต็มที่และมันนั้นนะครับจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับพวกของเอเลนรวมไปถึงริมุรุพวกของเอเลนนะครับถูกโจมตีใส่จนได้รับบาดเจ็บมันจึงเหลือเพียงแค่ริมุรุเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ต้องต่อสู้กับอีฟรีตอีฟรีตนั่นเองนะครับได้โจมตีใส่ริมุรุด้วยการโหมเปลวไฟอย่างรุนแรงแต่ตัวของริมุรุนั่นเองครับก็มี skill การต้านทานความผันผวนของอากาศมันจึงทำให้เขานั้นนะครับแทบจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากไฟเลยท้ายที่สุดแล้วริมุรุนั่นเองครับก็ได้ทำการกลืนกินอีฟริตเข้าไปในท้องได้สำเร็จริมุรุนั่นเองครับได้ช่วยเหลือชิซุเอะเอาไว้ได้และเธอนั้นก็ใกล้จะตายเต็มทีนะเพราะเธอนั้นใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานนับ70 ปีแล้วซึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวของเธอนั้นยังดูเด็กอยู่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าร่างกายของเธอนั้นมีอีฟริตสิงอยู่นั่นเองครับแต่ในตอนปัจจุบันที่ไม่มีอีฟริตแล้วเนี่ยร่างกายของเธอนั้นก็ได้อ่อนแอลงมากเธอนั้นนะครับได้เล่าเรื่องราวของเธอตั้งแต่แรกให้กับริมุรุฟังพร้อมกับการที่เธอนั้นนะครับได้เล่าเรื่องของเด็กๆที่เป็นลูกศิษย์ของเธอให้กับริมุรุฟังอีกด้วยครับที่อาณาจักรอีเกรเซียนะชิซุเอะนั้นขอให้ริมุรุนั้นกลืนกินเธอเข้าไปซึ่งตัวของริมุรุก็ไม่ได้ปฏิเสธครับก่อนที่เธอนั้นจะได้ตายลงไปนั้นร่างกายของเธอนั้นก็ได้กลับกลายเป็นคนแก่ตามอายุจริงของเธอและก็ได้ริมุรุนี่แหละครับที่ได้ใช้ skill นักล่าของเขาในการกลืนกินชิซุเอะเข้าไปในตัวในดวงจิตของชิซุเอะนั้นเธอก็ได้ไปพบกับแม่ของเธอที่นั่งรอเธออยู่ที่บ้านอีกด้วยครับเธอนั้นได้ทำการโอบกอดแม่ของเธอด้วยความคิดถึงเป็นอย่างมากก็ถือว่าเป็นอันจบบทบาทของชิซุเอะในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับส่วนร่างกายของชิซุเอะนั้นนะครับก็กลายมาเป็นฟอร์มที่ตัวของริมุรุนั้นได้ทำการเอามาปรับใช้นะครับในร่างที่เป็นลักษณะเป็นมนุษย์ครับ
私を君の中で。
ต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูความสามารถของชิซุเอะกันบ้างครับความสามารถในการต่อสู้ของชิซุเอะนั้นไม่ได้มีการปรากฏออกมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องมากมายนักแต่ถึงแบบนั้นเองครับเธอก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งกาจมากๆระดับความสามารถในการต่อสู้ของเธอนั้นสามารถเทียบได้กับราชากาเซลกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากเธอนั้นนะครับได้รับการฝึกฝนการต่อสู้ตั้งแต่อายุยังน้อยจากการที่เธอนั้นนะครับอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของจอมมารเลออนครอมเวลจนเธอนั้นได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นมาหลายเท่าตัว นอกจากนี้นั่นเองนะครับเมื่อเธอนั้นเติบโตขึ้นมาแล้วเธอก็ได้รับการฝึกฝนจากผู้กล้าสุดแข็งแกร่งคนหนึ่งจนเธอนั้นเองครับแข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดพอผู้กล้าคนนั้นนะครับทำการสอนทั้งการใช้ดาบการใช้เวทมนต์ให้กับเธอเธอนั้นเองครับได้ทำการเข้าต่อสู้กับ monster ระดับสูงมากมายอย่างยาวนานหลายปี มันจึงทำให้เธอนั้นนะครับถูกเรียกว่าเป็นผู้กล้าจนได้รับฉายาว่าผู้พิชิตเปลวเพลิงกันเลยทีเดียวแหละครับตัวของชิซุเอะนั่นเองครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่มีทักษะในการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยมนะครับในเนื้อเรื่องนั้นเราจะได้เห็นเธอใช้เวทมนต์ธาตุไฟในการเคลือบไปที่ดาบของเธอนะครับและทำการใช้ดาบนั้นฟาดฟันไปที่ศัตรูจนทำให้ศัตรูนั้นมอดไหม้ไปจนหมดครับซึ่งก็ค่อนข้างเป็น skill ที่แข็งแกร่งมากเลยนะนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับตัวของเธอนั้นก็ยังมีอีฟรีตนะครับที่เป็น Geyser Elemental นะครับธาตุไฟที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวไฟของอีฟรีตนั้นมีความร้อนที่สูงมากๆครับมันนั้นสามารถเผาทำลายนะครับร่างกายมนุษย์ให้สลายหายไปได้จนไม่เหลือแม้แต่กระดูกกันเลยทีเดียวล่ะครับส่วนอุปกรณ์ที่เธอใช้นั้นเนี่ยก็จะมีดาบนะครับที่มันนั้นไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมาว่าทำมาจากวัสดุพิเศษหรือได้มาจากไหนแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะส่วนอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คงจะเป็นหน้ากากของเธอนี่แหละที่เธอนั้นนะครับได้รับมันมาจากผู้กล้าซึ่งหน้ากากนั้นเองนะครับก็มีความสามารถในการเพิ่มการต้านทานเวทและระงับพลังวิญญาณของอีฟรีตได้ครับเราเนี่ยจึงได้เห็นเธอนะครับใส่มันอยู่ตลอดเวลาเพื่อทำการควบคุมอีฟรีตนั่นเองซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับหน้ากากตัวนั้นเนี่ยก็ได้อยู่ในมือของริมุรุนะเอาล่ะครับและนี่ก็คือความสามารถของชิซุเอะในเนื้อเรื่องที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นนะ ต่อมานั้นเนี่ยเราจะมาดูความสัมพันธ์ของชิซุเอะกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ คนแรกเนี่ยก็คงจะเป็นริมุรุ ชิซุเอะนั้นนะครับได้ทำการพูดคุยกับริมุรุอย่างถูกคอเลย โดยที่พวกเขานั้นเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ริมุรุนั้นเหมือนว่าจะทำการหลงรักชิซุเอะอีกด้วยนะ เขานั้นเนี่ยมักจะคิดว่าตัวของชิซุเอะนั้นเป็นเนื้อคู่ของเขา และชิซุเอะนั้นก็รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเมื่อได้อยู่กับริมุรุครับ เธอนั้นเต็มใจที่จะเล่าเรื่องทุกอย่างของเธอนะครับให้กับริมุรุฟัง เพราะเธอนั้นรู้สึกอบอุ่นนะครับเมื่อได้อยู่กับริมุรุ อีกทั้งตัวของเธอนั้นนะครับก็ยังเคารพตัวของริมุรุเป็นอย่างมากอีกด้วย คนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นจอมมารเลออนครอมเวลครับ เลออนนั้นนะครับเป็นคนที่อัญเชิญชิซุเอะมาจากต่างโลกครับ เมื่อเขารู้ว่าคนที่อัญเชิญมานั้นไม่ใช่คนที่เขาต้องการ เขาเนี่ยก็เลือกที่จะทอดทิ้งชิซุเอะไว้อย่างไม่ใยดีครับ จนตัวของชิซุเอะนั้นได้ขอความช่วยเหลือจากเลออน มันจึงทำให้เขานั้นคิดว่าชิซุเอะนั้นมีความสามารถพิเศษอยู่ในตัวที่สามารถทนไฟได้ครับ เขาเนี่ยจึงได้ทำการให้อีฟริตไปสิงอยู่ในตัวของเธอเพื่อทำการช่วยเหลือชีวิตของเธอทางอ้อม แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับ มันก็ทำให้ชีวิตของเธอนั้นจะต้องพบเจอกับเรื่องสะเทือนใจมากมาย โดยที่เธอนั้นนะครับก็เผลอไปฆ่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าอีฟริตที่อยู่ในตัวของเธอนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยชิซุเอะนะครับก็เพียงแค่อยากจะพบกับเลออนอีกครั้งด้วยเหตุผลบางอย่างที่เธอนั้นก็ไม่ได้บอกมาครับ คนถัดไปนะครับก็คือตัวของพวกเอเลน ชิซุเอะนั้นรู้สึกสนุกเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้ออกไปผจญภัยกับพวกเอเลน แม้ว่ามันนั้นจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับแต่พวกเขานั้นก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกัน พวกเขานั้นเนี่ยคอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดครับแม้ว่าในตอนที่ชิซุเอะนั้นนะครับจะกลายร่างเป็นอีฟรีตพวกของเอเลนนั้นก็เลือกที่จะไม่หนีครับพวกเขาเลือกที่จะต่อสู้ด้วยความหวังที่จะช่วยเหลือชิสุนั่นเอง ก็นับได้ว่าพวกเขานั้นเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆนะท้ายที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเหล่าลูกศิษย์ของชิซุเอะนะครับอย่างพวกเด็กๆที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก เด็กๆนั้นเนี่ยชอบชิซุเอะที่ตัวของเธอเป็นคนที่ใจดีครับพวกเขานั้นเนี่ยเชื่อฟังชิซุเอะอย่างมากเลยครับเพราะว่าชิซุเอะนั้นแข็งแกร่งและเป็นกันเอง ในตอนที่ชิซุเอะนั้นไม่อยู่ครับเหล่าเด็กๆเนี่ยมักจะถามหาอาจารย์ชิซุเอะอยู่ตลอดอีกด้วย ส่วนชิซุเอะนั้นก็รักเด็กพวกนั้นมากๆเลยล่ะครับจนถึงแม้ว่าในตอนที่เธอนั้นตายไปแล้วครับเธอนั้นเนี่ยก็ยังคงมีจิตหลงเหลืออยู่ในตัวของริมุรุ จนเธอนั้นสามารถเข้าฝันริมุรุนะให้ไปช่วยเหลือเด็กๆให้ได้นั่นเองครับและคนที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับชิซุเอะในเนื้อเรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้กันแล้วล่ะครับ
お願い。あの子たちを救って。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องลับๆหรืออาจจะไม่ลับนะครับของชิซุเอะกันบ้างนะข้อแรกครับชื่อของชิซุเอะนั้นมีความหมายว่าเงียบครับและนามสกุลอย่างอิซาวะของเธอนั้นแปลว่าบ่อน้ำครับข้อที่2ครับอายุของชิซุเอะนั้นมีอายุอยู่ที่ราวๆ 72-74 ปีครับข้อที่3ครับคนที่พากย์เสียงให้กับชิซุเอะนั้นก็คือยูมิริฮานาโมริซึ่งเธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่พากย์เสียงให้กับฮินากิจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรและ Evil Eye นะครับจากเรื่อง Overlord อีกด้วยครับเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของชิซุเอะที่ปรากฏออกมานะครับในอนิเมะที่ทางเรา Anidex ได้ทำการรวบรวมจับตรงนู้นมาใส่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกันแล้วนะยังไงเนี่ยหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมานะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี่ด้วยครับรวมไปถึงเพื่อนๆนั่นเองนะครับสามารถใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมหรือเสริมข้อมูลให้กับทางเราในส่วนที่เราตกหล่นหรืออยากจะบอกให้เรารู้กันได้เลยนะทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ